คุณอิวเนี่ยเขาได้มีการไปแสดงอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าพอเขาขึ้นเวทีเขายังไม่หยุดที่จะพูดถึงที่ Subscribe ที่นนทบุรี
ค่ะ
นะทำให้เหตุการณ์เนี่ยมันบานปลายแล้วก็เป็นดราม่ามาถึงวันนี้นะคะ รวมทั้งชาวเน็ตเนี่ยได้มีการไปขุดโพสต์เก่าๆนะเป็นผับชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีที่เขาออกมาแจ้งลูกค้านะคะ
อืม
เรื่องการยกเลิกทัวร์คอนเสิร์ตโดยทางร้านเนี่ยเขาได้มีการออกมาเล่านะบอกว่าเขาได้ติดต่อ อิลสลิก ไปเพื่อให้มาแสดงคอนเสิร์ตในวันที่ สิบหก ตุลาคม อุ้ยเมื่อวานนี้เลย
ค่ะ
นะไม่นานนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงระหว่างรอสัญญาจากผู้ดูแลศิลปินคืออย่างนี้เวลาติดต่อดีลงานเราก็ต้องผ่านคนกลางถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ
คนที่ดูแลศิลปินนั่นเองทีเนี้ยอุ้ยเหมือนคิวของพี่อิวเนี่ยจะยาวมากๆ เอ๊ะทำไมยังไม่มาเลย ทีเนี้ยเขาก็บอกว่าในช่วงเวลาที่มันกระชั้นชิดเนี่ยเขาก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีลองขายบัตรดูก่อนไหมอ่าแต่ประเด็นก็คือเขาเป็นการ sound check
ค่ะ
sound check ในลักษณะที่ว่าเขาเนี่ยได้โพสต์ข้อความนะเป็นแฮชแท็กที่บอกว่าศิลปินระดับตำนาน
อืม
ทีเนี้ยคนที่เขาติดตามคุณอิวเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าแฮชแท็กเนี้ยหมายถึงใคร
ค่ะ หมายถึงคุณอิลเพราะว่าแฟนค่ลับเขาใช้กัน
ใช อ่าทีเนี้ยแต่ว่าทางร้านเนี่ยเหมือนกับอยาก sound check ไงอยากรู้ว่าเอ้ยเนี่ยถ้าสมมุติโพสต์ไปแบบนี้แล้วเนี่ยจะมีคนสนใจเข้ามาที่ผับไหมเหมือนแบบมาดูคอนเสิร์ตเขาไหมนะทีเนี้ยทางผู้ดูแลศิลปินเนี่ยเขาก็ได้มีการติดต่อกลับมาทางร้านเลยหลังจากที่มันเกิดเรื่องราวนี้ขึ้นนะเพราะเขาบอกว่ามันเป็นการละเมิดข้อตกลงเลยเพราะว่าดีลเนี่ยมันยังไม่จบ
ค่ะ ค่ะ
มันยังไม่ถูกตกลงยังไม่แบบว่าสัญญาอย่างชัดเจนนะคะทีนี้การที่โพสต์อะไรออกมาอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการที่เหมือนกล่าวว่าเหมือนแบบคุณอิวเนี่ยเหมือนจะมาแต่ว่าไม่ได้มาทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเสียชื่อเสียงไปถึงคุณอิว
ค่ะ
นะคะเพราะว่าแฮชแท็กศิลปินระดับตำนานต้องบอกก่อนมันไม่ใช่เหมือนกับคำที่เขาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเรียกว่ายังไงดีแฟนคลับเขาเป็นคนตั้งให้
ใช่ค่ะ
นะคะทีนี้ประเด็นคือการใช้แฮชแท็กแบบนี้ถึงจะไม่ได้บอกว่าชื่อ อิลสลิก แต่การระบุแฮชแท็กแบบนี้ก็หมายความว่าพี่อิวนั่นแหละ
คือเหมือนแบบเจตนาชัดเจนอาจจะมีการหลบเลี่ยงแบบใช้เหมือนแบบว่าคำที่คนเรียกกัน
ประมาณนี้ ใช่
แต่ว่าสุดท้ายทุกคนก็รู้ ประชาชนทั่วไปรู้ว่าหมายถึงใคร ถูกไหมคะ
ใช่ทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า อิลสลิก เนี่ยวงเขาอะนะเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการพาดพิงแค่พูดมาแบบเนี้ยไม่ว่าผมจะไปหรือไม่ไปเนี่ยมันหมายถึงผมแน่นอนนะทีเนี้ยทางร้านเนี่ยต่อมาทางร้านเขาก็เลยเหมือนเขามาขอโทษเพราะว่าบางทีเนี่ยไปทำให้คนเข้าใจผิดว่า
ค่ะ
อิลสลิก จะมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยดีลมันยังไม่จบแล้วพอแฮชแท็กไปแบบเนี้ยแฟนคลับที่เขาไปตามวงดนตรีเนี่ยเขาเลยแบบว่าไปไม่ถูกเลยจะไปร้านไหนรวมทั้งพวกคิวร้านที่แบบจะมาจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าสับสน
ค่ะ อืม
เอ๊ะต้องไปร้านไหนร้าน
ค่ะ
A ร้าน B ร้าน C งงไปหมดนะคะมันก็เลยเหมือนแบบปวดนิดนึงอะนะทีนี้ทางร้านก็ขอโทษนะในส่วนนี้แต่เขาเนี่ยอยากจะบอกว่าเขามีการอธิบายเพิ่มเติมนะว่า
อืม
ขอโทษแฟนคลับนะคะที่อาจจะทำให้ผิดหวังกันไป แต่ทั้งนี้การใช้รูปของศิลปินต่างๆนะคะ การก่อนเซ็นสัญญาเนี่ยเขาบอกว่าการที่ใช้แฮชแท็กว่าศิลปินระดับตำนานไม่ถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลง
อืม
คือทางร้านบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับสัญญา
ค่ะ
เออมันเกี่ยวกับว่าทางร้านเนี่ยเขาแค่อยากจะใช้แฮชแท็กเนี้ยเป็นการ sound check ว่าจะมีคนเนี่ยมาชมคอนเสิร์ตหรือไม่ประมาณนี้
อืม
คือมันแตกเป็นสองฝั่ง ทางร้านเพื่อ
ค่ะ
sound check แต่ทางคุณอิลสลิกเนี่ยเขามองว่าเขาเหมือนกับยังไม่ได้แบบว่าตกลงกันเลยอะแล้วมันกลายเป็นว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วกลายเป็นผมหรือเปล่าที่ถูกกล่าวหาถูกคนเข้าใจผิด
confirm ว่าจะไปเลย ค่ะ
ทีเนี้ยพอเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นนะคะ หนึ่งในทีมงานของคุณอิลสลิกเองเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ชี้แจงนะว่าการยกเลิกผับดังในจังหวัดชลบุรีเนี่ยไม่เคยมีการมัดจำส่วนคำว่าศิลปินระดับตำนานทางร้านเนี่ยใช้โปรโมทเอง
อืม
คือพี่อิวอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เป็นคนบอกว่าเฮ้ยมันคือคือผมเลยอะคือผมเลยแต่พอคุณทำแบบเนี้ยมันกระทบถึงผมนะ
ฉันคือตำนานนะอืม ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้นะคะรวมทั้งมีการท้าทายกันด้วยให้ไปออกรายการโหนกระแส
โอ้โฮ
<laughs> คือต้องดุเดือดแน่เลยใช่ทีนี้เขาก็ได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมนะคะระบุบางช่วงว่าเคสร้านนี้เนี่ยไม่ได้มีการมัดจำกันเลยนะโปรโมทเองเลยใช้คำนี้เองเลยเพื่อแทนตัวพี่อิวเหมือนแอบอ้างเป็นลักษณะว่าเอ้ยเนี่ยใช้ชื่อเสียงของพี่อิวเพื่อที่จะมา
ต้องต้องพึ่งพี่หนุ่มแล้ว อืม ค่ะ
sound check อะไรอย่างเงี้ยนะทีเนี้ยก็แน่นอนว่าแฟนคลับก็ต้องเข้าใจไปแบบนั้นนะคะทีเนี้ยทางร้านเขาก็เลยบอกว่าโอเคเขาอะขอโทษแล้วแต่ประเด็นคือทางฝั่งของคุณอิลสลิกเองทางทีมงานเองเนี่ยเขามองว่ามันยอมกันไม่ได้หรอก
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณจะใช้ประโยคแบบนี้ออกมาขอโทษกันง่ายๆงั้นไปรายการโหนกระแสเลยจะได้ชัดๆพร้อมที่จะโฟนอินเข้าไปคุยเลยนัดเวลามาเลยว่าช่วงไหนอะไรยังไงพร้อม
อืม